ลซีจะเปิดบ้านเจอฟูแล่มเชลซีเนี่ยมี 4 แต้มชนะ 1 เสมอ 1 นะครับ เกมล่าสุดบุกถล่มเวสต์แฮมมา 5-1 ต้องเช็คโคพาเมอร์นะครับ ที่ไปเจ็บตอนวอร์มในเกมนัดล่าสุด ตัวหลักก็เอนโซกับไกเซโดนะครับ แนวรุกก็ชัวเปโดร เอสเตวาลครับในที่แล้วเล่นเด่นเปโดเนโตนะครับเลียมดีลับก็เป็นตัวเลือกในขณะที่ฟูแล่มมี 2 แต้มจากการเสมอทั้ง 2 เกม เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอแมนยูมา 1-1 กลางสัปดาห์ก็เล่นคาราบาวครับมานะครับ ทีนี้ตัวหลักๆอเล็กซ์ อีวอบี้ จอช คิง แฮร์รี่ วิลสันนะครับ ข้างหน้ามีตัวเลือกทั้งโรดิโก มูนิส หรือไม่ก็ราอู คีมิเนสนะครับ เจอกันฤดูกาลนี้แล้วค่อนข้างแปลกทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้ครับ คู่นี้ก่อนเกมเขามองเชลซีเป็นต่อนะครับ ฟูแล่มก็ทำให้เห็นเหมือนกันว่าพวกเขานี่มักจะ comeback กลับมาได้นี่ตามตีเสมอทั้ง 2 เกม แต่พี่เจตมองว่าการบุกมาเยือนเชลซียากครับ ยิ่งเชลซีนี่แม่เกมที่แล้วไป top form ด้วยครับ กระแสน้ำเลือดไหลเชลซีด้วยครับ น่าจะมาครับ เชลซีจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูเก็บ 3 แต้มนะครับ